สวัสดีครับผม มาพ้ออีกแล้วครับผม อ่าเฮ็ดครับผมก็เป็น คลิปที่สองครับผม แยกกันก็ไม่จักครับผม คลิปนี้ก็เลย อืมมีแต่ไข่ตัวนี้ นี่ครับผม อืม โอ้โห ไข่ นี่ครับผม มีแต่ไข่กับไข่เลย ไข่น้อยๆนี่ นี่ ครับผม ถ้ามาเคลียร์นี่ มืออื่นนี่บานครับผม เป็นเป็นเห็ดระโงกหน่อยครับผม เห็ดระโงกขาวหน่อย เกิดขึ้นมากะ แค่น้อยๆนะครับ เคลียร์ เนี่ยพี่น้องครับผม แต่ว่าอันน้อยๆสิจงไว้ครับผม เอาแต่อันใหญ่ๆไปละ โอ้โห โอเค เอาพี่น้องครับผมหาต่อไปอีกครับผม นี่พี่น้องครับผม เหนียวกำ นี่ครับผม ไปพี่น้องครับผมไป นี่พี่น้องครับผมสองดอกสองจุ่ม เนี่ยพี่น้องผมโอ้มาบ่เห็นไหม เหยียบมดเอเร่บ้านนี่ เอา ชิมเมละ นี่ครับผม คนก็หลายขนาด ไปครับผมไป นี่ครับผม ไปครับผมไปหาตัว เนี่ยพี่น้องผม ยังโอเค หน่อยครับ นี่ครับผมเพิ่งพ่นดินขึ้นมา นี่เป็นกรรม อืมหมดตัวนี้ โอ้โห นี่ครับผม นี่ครับ ดำจะแซ่บครับผมโอ้ หมดมากินเห็ดบ่นี่ฮะ นี่พี่น้องผม ให้เพิ่นกอให้เพิ่นเข่านะครับผม โอ้ยพอสมบูรณ์เอามาซ้ายอันนี้
โอ้ยมาเจอคนข้างหลังครับ มาด้านหลัง
นี่ครับผม
ซุ้มพานจีนครับนี่อันนี้บานมันไล่หลายยัดเขาเลยนี่ครับ
โอ้ยไปเสื้อเลย
ได้กระตากลัวพอแล้วครับนี่
นี่พี่น้องผมอันนี้ละ
เฮ้ยลึกอีหลีอ๋อใส่ใส่
อันนี้ละ ผมจะเอาไปเฮ็ดเสื้อขายพี่น้องผม
เอ้ย
<laughs> เอาพี่น้องผมเดี๋ยว
พอหมูบอกไงเนาะหมูเดียว
อืม
เอาบ่เบิดคักเด้นี่
แม่นบ่
โอ้
นี่พี่น้องผม
บ่แม่นแนวใส่เอาถุงยางกันนิดหน่อยนึงไปใส่อันแต่เฮ็ดอันบานนี่ก็หลายหลายเอาบ่เบิดครับครับ
ยัง ฉันจะใส่หมวก
ใส่หมวกมาเลย
นี่ครับผม
โอ้ยตายตายตาย
โอ้แตกเลย แบบนี้นี่
ฮะ
นี่น้องผมจะดอกงามๆจักแล้วเอื้อนจักเอื้อนยังไง
ช่วยกัน โอ้ยเอื้อนไปเอาเห็ดที
โอ้
มาเด้อมาเด้อมาเอาเห็ด ยางมาก่อนเสย วันนี้เอาบ่คักทำได้ฮะ ลึบๆอยู่พี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อนคืออย่างนี้
อืม เอาก็สิได้ลงมาทางเก่าอยู่ตัวบ่
บ่ยังเถิงมันบ่ได้ลงหันเด้ท่าน
แม่นบ่
หมู่เขามาหลังเขากะ ไว้ ลองเบิ่งซั่นแล้วคันคันบ่เอา
อืม
หรือมันบาดจังซี่นะพี่น้องคันบ่ได้ปาดตีนมันนี่ เพราะว่าขี้ดินน้ำติดอยู่นี่มันยังเลี้ยงอยู่เด้นี่เลี้ยงดอกมันอยู่เด้
อืมแม่นมันมีหากอยู่เด้
แล้วเขาต้องปาดออก ฮะ โอ้ยคัน
กระตาหนึ่งเลย
คันหาเอากระคักคันห่วย <laughs> บ่ให้เว้าแล้วพี่น้อง ดอกอันมงเดียวฮะ
อ้าวมีหัวหลุดบ่นี่
เอา เฮียมันนำทางก็มีนี่นี่ <laughs> ฟ้าว
แม่นบ่
เก็บมานำทางน้ำมันปุ๊กก็มี
เออมันหลุดนะ
<laughs> รุดออกจากอันอันหมวกฮะ
มันเต็มหัวกันนะ
<laughs> ร่นเฮียมันนำทางเห็นอยู่บ่อนุมัติแตกๆหัก
นี่ครับ ดอกใหญ่ๆหั่น
เออ เฮียล่ะ อืมตีนมันนะ แต่ดอกบานมันเอาบุปผคักเลยนี่ครับมันเป็นก้อนเป็นโลกแต่ดอกบานเอาแต่ดอกนี่ขาบ่เอา
อืม นี่เสื้อถมไปให้มันเกิด
เชื่อผมไว้มันเกิดอีกเป็นเสื้อบ่
เป็นเสื้อไปพี่น้องผมป้าดพุ่นนะ
โอ้ตายตายตาย
นี่นะครับผม โอ้หน่อยครับอีดี มีคนมาเตะบ่นี่ นี่ นี่พี่น้องผม ดอกก็เด ฝนบ่ตกครับผมแต่ว่าทางบ้านผมตกอยู่ฝน นี่พี่น้องผม เนาะสองมันตัวนี้ นี่ครับผม ไป นี่พี่น้องผม นี่พี่น้องผม โอ้เมืองงานบานแท้ๆเลยนี่ นี่ครับผม นี่พี่น้องครับผม มีโยมีโยนี่ครับผม นี่พี่น้องครับผม หมองตั้งก็จำเป็นเด้อครับผม อ้าวรุดซ้ำ ว้าว เออตะคิว ตะคิวสิกินบาทนี่ โอ้ นี่ครับผม นี่ครับผม เนี่ยพี่น้องครับผมอือ โอ้อยากคมป่าสิบาทมือ นี่ครับผม เนี่ยครับผมผลงานกันดิเอาพี่น้องครับผมกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับผมกะขั้น อ่าต่อไปกะ คลิปมันจะยาวครับผมกะให้พี่ให้น้องติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดคือเก่านะครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับผม กะขอขอบคุณสวัสดีครับผม